ดูสิ
ยามี
ลองดูดิ The Hulk
ยาเบ ยาเบ
The Hulk โอ้ยเดี๋ยวห่วงยางของพี่เอ็มรูปอะไรไหนบอกเพื่อนๆสิ
คิตตี
โอ้นี่ห่วงยางรูปคิตตี้
้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องจะมาเล่นน้ำจะมาเล่นน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วกับน้องต้นไม้ วันนี้มีใครมาด้วย
พี่เอค่ะ
พี่ชะเอม อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นน้ำคลองกันนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูน้ำคลองก่อน
ลึกมากเลยค่ะ
ลึกมากเลยเหรอคะ
ฮ่าฮ่า
อ๋อ นี่นะคะ
ลงอยู่
อ่า พี่ต้นไม้
ยา
น้องต้นไม้ถอดรองเท้าก่อนลูก น้องต้นไม้ถอดรองเท้าก่อนครับ น้ำเย็นไหมบอกเพื่อนๆสิ
เย้
โอ้โห
อ้าสบายมาก
โอ้ โอ้ย เล่นตรงนี้ก็พอนะ ไหน น้องต้นไม้เอาโลกามาด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
น้องต้นไม้ครับ
แต่ของเล่นแต่ของเล่นไม่ได้เอามาเพราะว่ามีห่วงยาง
อ๋อ โอ้ ห่วงห่วงยางของพี่เอ็มรูปอะไรไหนบอกเพื่อนๆสิ
คิตตี
โอ้นี่ห่วงยางรูปคิตตี้
้
น้องต้นไม้ห่วงยางรูปอะไรอะลูกไหนดูสิ
เป็ด
ไหนอู้เป็ดกับกาบ
กาบกาบ
ว้า
กระเบะ
วโอ้ โอ้
ฮะโอ้ยเรื่องมากเลยอ่ะพี่เดิน
ไหนดู The Hulk หน่อย อาเดินเหรออาเดินเลย โอ้น้ำลึกนะคะ
อ่า ลึกมากเลยอ่ะ
เออ โอ้โห เราเล่นแค่ริมๆพอนะ
ใครใครเคยมาเล่นน้ำคลองมั่งคุณแม่
คนนี้
คุณแม่พี่เอพี่เอกับพี่ตุกก็เล่นนะ
เหรอ
ใช่เล่นกันสนุก
เล่นตรงไหนตรงนี้เหรอคะ
ใช่เล่นน้ำคลอง้
โอ แล้วลึกไหมอะ ลึกไหม
เรื่องน้ำเรื่องมา
โอ้ The Hulk อาบน้ำเหรอ ไหนอะ The Hulk อาบน้ำโอ้โห
ใช่ ลูกากับเดือน
โลอากากับ The Hulk
เดี๋ยว
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
จมน้ำแล้ว ไหนไหนลองดูสิ
ยังมี
ลองดูดิ The Hulk
ยาเบ ยาเบ
The Hulk โอ้ยเดี๋ยวไป ไหนเราต้องไปดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โลกา นี่ กัปตันอเมริกาลอยมาแล้ว น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึก เฮ้ bye bye ก่อนเลย
บายบาย
bye
สนุกมากน้องจะจม
พี่ติ๊กมาทางนี้เร็ว มาเร็ว ตรงนี้ลึก มาทางนี้
เออทำไมตรงนี้มันลึกอ่ะ
ทำไมตรงนี้มันลึกวะ นี่เร็ว ว้าย
เออตรงนี้มันลึกเนอะ
ทำไงครับ อ่าวันนี้แม่เปิ้ลน้องต้นไม้และพี่ชะเอมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ บ๊ายบาย